I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แข้งใหม่ 3 ตัวคาดไลน์อัพลิเวอร์พูลซีซั่นหน้าเมื่อไร้โมเมดซาลาห์ ผังหงส์ซีซั่นหน้า ทอสปอนครับสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษคาดการไลน์อัพ 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเมื่อหงส์แดงเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่เข้ามาอีก 3 รายในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ไม่มีชื่อของโมเมดซาลาห์สตาร์ดังชาวอียิปต์อยู่ภายในทีม ลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลนี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟอร์มตกลงไปแบบน่าใจหายซึ่งหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือการประสบปัญหาแข้งตัวหลักบาดเจ็บไปหลายรายเลยนะฮะขณะที่แนวรุกหลายคนก็ฟอร์มดรอปลงไปทำให้ยิงประตูคู่แข่งได้น้อยกว่ามาตรฐานจนทำให้เวลานี้หล่นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนซึ่งตามหลังแมนเชสเตอร์ที่จ่าฝูงถึง 10 แต้มเข้าไปแล้ว ทำให้โอกาสการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกดูเลือนลางไปทุกขณะ แน่นอนนะครับจากปัญหาดังกล่าวนั้นทำให้ช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นโอกาสที่เจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องมีการเสริมทัพสตาร์ดังผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมโดยเฉพาะแนวรุกเพราะอาจจะต้องปล่อยแกนหลักบางรายออกไป หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของโมเมดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ที่ฤดูกาลนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์อย่างหนาหูโดยเคยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเขามีความคิดที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในการเล่นฟุตบอลที่ประเทศสเปน ร่วมกับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในลาลิกาสเปนนอกจากนี้คาไฮลูมินิเก้ประธานบาเยิร์นมิวนิกก็ออกมากล่าวยกย่องฟอร์มการเล่นของซาลาห์ พร้อมกับยอมรับว่าจะเป็นเกียรติอย่างมากหากได้เซ็นสัญญาดึงซาลาห์มาร่วมทีมเสือใต้ หลังจากที่เขาถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักของหงส์แดงนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงปีซัมเมอร์ 2017 โดยถึงณตอนนี้เขาก็ทำประตูให้กับทีมไปแล้วถึง 116 ลูกจากการลงเล่น 184 นัดในทุกรายการ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับนักเตะเองก็ยืนยันชัดเจนว่าจะต้องการอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไป แต่สื่อทางต่างประเทศหลายสำนักก็เชื่อว่าเจ้าตัวมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน ขณะที่ก็มีรายงานมาว่าหงส์แดงตั้งเป้าที่จะคว้าตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมหากต้องเสียซาลาห์ออกไปจริงๆ ขณะที่แดนกลางนั้นนะครับทีมก็มีรายงานว่าลิเวอร์ได้เล็งตัวอิฟบิซูมามิดฟิลด์จอมแกร่งจากไบรตันมาร่วมทีมเพื่อเพิ่มศักยภาพในแดนกลางอีกหนึ่งรายหลังนักเตะทีมชาติมาลีคนนี้ทำผลงานที่น่าประทับใจกับทีมนกนางนวลไบรตันโดยเฉพาะความดุดันในการไล่ตัดเกมคู่แข่ง ปิดท้ายตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งเป็นปัญหาหลักของทีมในฤดูกาลนี้แม้ช่วงที่ตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานั้นทีมจะคว้า2แข้งใหม่อย่างเบนเนวิสและโอซานคาบักมาร่วมทีมซึ่งหลายๆเป็นการเซ็นสัญญาด้วยสัญญายืมตัว อย่างไรก็ตามท็อปสปอร์ตเชื่อว่า2แข้งดังกล่าวเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นโดยเจอร์เก้นคล็อปยังหวังจะคว้าตัวดาโยอุปาเมกาโนดาวเตะจากอาบาเลซิกซึ่งจะมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่38 ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็ยังต้องแย่งชิงกับบาเยิร์นมิวนิกที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห เรามาดูไลน์อัพคาดการณ์นะฮะจากท็อปสปอร์ตที่มีต่อลิเวอร์พูลว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรไลน์อัพในฤดูกาลหน้าไปดูกันเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับจะเป็นมือหนึ่งก็ยังคงตกเป็นของในด่านชาวบราซิเลียนนั่นก็คืออาริสันเบเกอร์ ขยับมาที่แผงกองหลังนะฮะแผงแบ็คโฟร์จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งคู่เซนเตอร์โดยจะใช้ดาโยอุปาเมกาโนมายืนจับคู่และเป็นคู่หูคนใหม่ของเวอร์กิลฟานไดส์ขณะที่2แบ็คทั้งสองฝั่งใช้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตามเดิมฉะนั้นคู่หูปราการหลังคนใหม่ฟาบิโยกับ อุปาเมกาโนจะแข็งแกร่งดุจผาหินนะฮะลูกกลางอากาศนี่ไม่ต้องห่วง เราก็ยังมาที่กองกลางสำหรับแผนกองกลางนั้นฟาบิโยจะขยับขึ้นไปยืนเป็นกองกลางตัวรับตามถนัดโดยมีอีฟบิซูมาและติโกอาคันโตราคอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ทางด้านหน้า ขยับไปที่แผงกองหน้าแน่นอนนะครับการมาของคีเลียนเอ็มบัปเป้จะทำให้เขาได้ลงประจำการทางด้านขวาแทนโมเมดซาลาห์ซึ่งเป็นอดีตตำแหน่งที่เขาสามารถเล่นได้ส่วนทางฝั่งซ้ายเป็นซาดิโอมาเน่ โดยมีดิโกโจต้ายืนเป็นหัวหอกตัวเป้า แฟนบอลคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับไลน์อัพลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าขอบอกอีกครั้งนะครับว่าเป็นการคาดการณ์จากท็อปสปอร์ตส่วนแอดมินเนี่ยโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะฮะ เกรนจอห์นสันเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลทุ่มเงินคว้าตัวซื้อเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มาร่วมทีมให้ได้เพราะจะเป็นการยกระดับให้กับลิเวอร์พูลแบบก้าวกระโดด เกรนจอห์นสันนะครับอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลได้ออกโรงแนะนำอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่ง3ประสานในแดนหน้าของพวกเขาเสียที เพราะที่ผ่านมาดูว่านักเตะอย่างโมเมดซาลาห์โรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่กำลังทำงานที่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากการที่พวกเขาไม่มีนักเตะกองหน้าคนอื่นๆเข้ามากดดันพวกเขาทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าผลงานของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรถ้าหากพวกเขาฟิตสมบูรณ์พวกเขาก็ต้องถูกส่งลงสนามแน่นอนซึ่งก็ตรงนี้ต้องยอมรับว่าไม่มีคนเข้ามากดดัน โดยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในระยะหลังๆนั้นกำลังแสดงให้เห็นว่ากองหน้า3ประสานของลิเวอร์พูลในเวลานี้กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะโรเบโต เฟอร์มิโนที่เพิ่งทำได้เพียงแค่6ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นทำให้ทางเกลนจอห์นสันมองว่าถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเปลี่ยนผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ากุมเทียมซึ่งต้องเปลี่ยนไปเป็นนักเตะชั้นยอดคนอื่นๆซึ่งทางเกลนจอห์นสันก็มองว่านักเตะอย่างเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลมากที่สุดแม้ว่าจะต้องไปแย่งชิงกับแมนซิตี้ที่กำลังให้ความสนใจ ในตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเกลนจอห์นสันได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทางรายการพอดแคสต์ส่วนตัวของเขาบนเว็บไซต์ theexpress.com ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องเปลี่ยนกองหน้าของเขาให้เป็นแผนกองหน้าชุดใหม่ที่นำมาโดยดิโก้โจตาซึ่งผมมองว่าลิเวอร์พูลควรหันไปทาบทามเออร์ลิง บรอสฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมให้ได้จะเป็นการดีที่สุดเพราะณตอนนี้ไม่มีกองหน้าคนไหนในโลกใบนี้ดีไปกว่าเขาอีกแล้ว แต่การซื้อเออร์ลิง บรอสฮาแลนด์มาร่วมทีมนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับดีลนี้ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในแง่ของการทำธุรกิจเพราะเขาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเวลานี้เขามีร่างกายที่สูงใหญ่ความแข็งแกร่งที่สามารถทำประตูได้ในทุกจังหวะเขาดีที่สุดในโลกในเวลานี้แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพเพราะทางแมนซิตี้ก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังอย่างชัดเจนว่าต้องการตัวเออร์ลิง บรอฮาแลนด์ไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ด้วยเช่นเดียวกันและพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับกองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้แบบไม่มีอั้นอีกด้วยนะฮะ ดังนั้นตัวของเขาเองเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในแผนกองหน้าในโอกาสนี้ และไม่แน่นะครับว่ากองหน้า3ประสานในตอนนี้จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อเปิดทางให้ลิเวอร์พูลเสริมทัพกองหน้าคนใหม่เข้าสู่ทีมเพราะฤดูกาลลิเวอร์พูลทำผลงานได้ไม่ดีนักอย่างที่คิดและอาจจะถึงเวลาแล้วที่พวกเขาต้องผ่าตัดทีมครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งผมเองก็มองว่าเออร์ลิง บรอฮาแลนด์จะเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบให้กับลิเวอร์พูลได้ในอนาคตอย่างแน่นอนเกล็นจอห์นสันกล่าวทิ้งท้าย ไม่ใช่แค่เกล็นจอห์นสันอยากจะได้นะฮะตัวแอดมินก็อยากจะได้เองนะฮะแต่ติดปัญหาเรื่องเงินนั่นเองและค่าเหนื่อยนะจ๊ะ ลิเวอร์พูลล็อกเป้ากัปตันทีมอูดิเนเช่เพื่อเป็นตัวตัดตัวแทนของจินี่ วายนัลดุมในถิ่นแอนฟิลด์ สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะฮะมีข่าวพัวพันกับเป้าหมายล่าสุดในการเสริมทัพในตลาดช่วงหน้าร้อนนี้หลังจบฤดูกาลนะฮะด้วยการปลดล็อกเป้าหมายไปที่ โรดริโก เดปอลกองกลางตัวเก่งจากสโมสรอูดิเนเช่ทีมดังในศึกกัลโชเซียอิตาลีหลังจากที่นักเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ในเวลานี้นะฮะนักเตะได้ปฏิเสธการย้ายทีมเนื่องจากไม่ต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาล หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวลือหนาหูว่าจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางที่แข็งแกร่งอีกคนให้กับทีมเนื่องจากเกือบที่จะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจินี่ วาไนดุมกองกลางตัวเก่งของทีมกำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ในทันทีหลังจากสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลสิ้นสุดลงโดยจุดหมายปลายทางของไวนัลดุมก็คือการย้ายซบบาร์เซโลนาทีมใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปน หลังจากเรื่องข่าวลืออันหนาหูระหว่างโรดริโก เดปอลกับลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา จึงทำให้ทางปาสควเล่ มาริโนผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอูดิเนเช่ก็ได้ออกมายอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่กองกลางกัปตันทีมของเขานั้นจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงหน้าร้อนนี้ที่จะถึงนะครับและเป้าหมายของเขาอาจจะเป็นลิเวอร์พูลที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกันอยู่ในเวลานี้ ซึ่งทางผู้อำนวยการกีฬาสโมสรของอูดิเนเช่ก็ได้ออกมายอมรับต่อไปนะครับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆที่เดพอลไม่ได้ตัดสินใจออกจากสโมสรในช่วงกลางตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เพราะไม่อย่างนั้นสโมสรอาจพบกับปัญหาตัวผู้เล่นในทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยฤดูกาลนี้นะครับเดพอลรับบทเป็นกัปตันทีมของสโมสรอูดิเนเช่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการยิงไปแล้วถึง5ประตูกับอีก2แอสซิสต์ในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีในการนี้ ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวจากทีมยักษ์ใหญ่ในอิตาลีอย่างยูเวนตุสและอินเตอร์มิลานที่ต่างกำลังให้ความสนใจในตัวของแข้งวัย 26 ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยณตอนนี้นะครับโรดริโกเดปอลกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามีสัญญาผูกมัดกับทางอูดิเนเช่อยู่อีกถึง3ฤดูกาลครึ่งนะฮะซึ่งเชื่อว่าทางอูดิเนเช่ต้องการเงินค่าตัวของนักเตะรายนี้อย่างต่ำ30 ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งทางปาสคาเล่ มาริโนผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอูดิเนเช่ก็มาให้สัมภาษณ์กับทางเรดิโอ24 สื่อในประเทศอิตาลีว่านักเตะในการดูแลของเขารายนี้กำลังจะเป็นที่ต้องการตัวของทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยเฉพาะลิเวอร์พูลและยูเวนตุสนั่นเพราะนักเตะกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมและมีทักษะการเล่นฟุตบอลอันเหลือล้นผมก็หวังว่าการย้ายทีมครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นและไม่ว่าสโมสรไหนที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แน่นอนว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือต้นสังกัดใหม่และยกระดับทีมให้ก้าวขึ้นไปอีกในระดับอย่างแน่นอน โดยจากข่าวที่ออกมานี้เองนะฮะทำให้เชื่อว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้วางแผนและเตรียมการสำหรับการเสียไวนัลดุมที่จะออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้เอาไว้เป็นที่นู่นแล้วด้วยการได้นักเตะอย่างโรดริโกเดลปอลมาร่วมทีมนั้นน่าจะเป็นนักเตะในตัวเลือกที่สมน้ำสมเนื้อกับการขาดหายไปของจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับแอดมินเม้งโชก็มีเชื้อสายจีนปนลาวนะฮะงั้นก็ขออวยพรให้กับแฟนๆทางช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ทำบุญกันด้วยวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ